สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอล วันนี้มีข่าวสารของลีโอเนลเมสซี่มาเล่าสู่ฟังครับผม เดอะไทม์ สื่อชื่อดังจากอังกฤษรายงานว่าลีโอเนลเมสซี่ใกล้บรรลุข้อตกลงกับอินเตอร์ไมอามี่สโมสรในเมเจอร์ลีกสหรัฐที่มีเดวิดเบคแฮมอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นหนึ่งในเจ้าของร่วมแล้ว โดยคาดว่าหากการเจรจาขั้นตอนสุดท้ายไม่มีปัญหา ดาวยิงปารีสแซงต์แชร์แมงจะเซ็นสัญญา หลังจบการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับเมสซี่ มักจะใช้เวลาเดินทางพักผ่อนกับครอบครัวบ่อยครั้งที่ไมอามี่ เพราะมีอพาร์ตเมนต์หรูมูลค่า ห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สองร้อยสิบแปด ล้านบาทอยู่ที่นั่น จึงอาจจะเป็นอีกแรงจูงใจหนึ่งในการย้ายมาเล่นที่สหรัฐ รอดูครับ เมสซี่จะได้ไปไหม หรือปารีสจะดึงตัวไว้ จบฟุตบอลโลกรู้กันครับผม